มาสูงค่ะ มาทบเขาใจเสียงเมืองค่ะเนาะ เตมาลาดในลองตัวคิงมันต่างห้องความมาก็ ใจตัวคิงก็เปิงค่ะเนาะ นอนรับดึก ถึงเมืองแรงก็มีค่ะ นำเมาจอมค่ะเนาะ เป็นโรคภูมิแพ้จอมค่ะเนี่ยพัดลมจังได๋ก็ติจามค่ะ อยู่ห้องเอก็จามพอเปลี่ยนเฮียงมาโตคิงในเป็นผื่นเป็นตุ่มจอมผิวหนังค่ะนะ แล้วก็วายเส แต่ก็มาแนะนำสแกนเดียออยค่ะเนาะ มาให้กินตัว ได้ 3-4 วันค่ะก็หันผลว่าดีขึ้น นอนหลับก็หลับหลีถอยใจก็หลม อาการภูมิแพ้ เจอพัดลมจังได๋ก็ รู้สึกว่ามันจาม แล้วก็อยู่ห้องเอก็ เลยสบายค่ะตอนนี้ค่ะนะ ก็ฝากไว้จอมค่ะสกินเดออย ตัวนี้ค่ะสุดยอดเลยค่ะเนาะอันนี้ชม น้ำใจใต้ก็ได้เลยค่ะ ที่มาแนะนำปั่นกินนะคะเนาะ แคปซูลก็สีน้ำผึ้งค่ะสีหางหลีไว้ค่ะนะเอาจำตัวค่ะพี่น้องเขา